โอเค สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกครับ วันนี้มาดู iPhone เจ็ด Plus ตัวนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเปิดไม่ติดนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองเลยเลย ก็ส่งมาสภาพแบบเนี้ย นะครับ ก็คือแกะมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ แกะจอมาให้ละ อ่ะ คราวนี้ แนวทางของเรานะครับ ก็มาเริ่มกันนะครับ สิ่งแรกเลยที่ลองทำดูก็ลองเสียบสายชาร์จดูก่อนละกัน นะครับ ขอหาสายก่อน เริ่มแรกในการซ่อมนะครับ ก็คือทดสอบนะครับ เรื่องของระบบชาร์จก่อนก็ได้ เอาง่ายๆก่อนนะครับ ผมก็ ลองใส่แบตเตอรี่ลงไปก่อน ใส่แบตลงไปอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ เสียบสายชาร์จดู เป็นยังไง นิ่ง กระตุกนะครับ ช่องนี้เนาะ อ่า โอเคนะครับ แสดงว่าอาการแบบนี้นะครับ ส่วนมากแล้วไฟ วี ซี main นะครับ จะช็อตนะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะ มันจะกระตุกนะครับ ตัวเลขจะกระตุกแบบเนี้ย อย่าให้ดูบ่อย เดี๋ยวมันจะพักช็อตมากกว่าเดิมหรือเปล่า ต้องระวังให้ดีนะ นะครับ ดูนะ นะครับ มันจะขึ้นแล้วก็ เอาหายไปเลย นะมันตาไม่เอาละนะครับ ก็คือไม่ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ ตอนนี้คือรอบสองก็ไม่มีอะไร คราวนี้นะครับ เราจะมาดูที่ supply กัน เราก็จะจ่าย supply ลงไป เอาสาย supply iPhone เจ็ดมาสิ นะครับเจ็ดกับเจ็ด Plus ใช้ด้วยกันได้นะครับ ก็ ใส่ supply ปรับไฟสัก สามจุดสี่ เอ้ย สี่จุดศูนย์ โวลต์นะครับ นะครับ ลองใส่ supply ดู สถานะจะเป็นยังไง อ่ะ อ่าช็อตเต็ม max เลยไหมครับ โอเคนะครับช็อตเต็ม max เลยนะครับ โอเค แสดงว่าไฟ เอ่อน่าจะเป็นชุดไฟ วี ซี main V boost นะครับสองต้นสองทางเนี่ยน่าน่าจะเอาก่อนเลย เปิดวงจรเอ่อ แซด เอ็กซ์ ดับเบิลยู ขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวจะไปดูทิศทางนะครับ ก็ไปที่ iPhone นะครับ ไปที่ เจ็ด Plus นะครับ เลือกมาสักหนึ่งตัวก็ได้นะครับ เป็น เอ บี Intel ก็ได้นะครับ ไฟที่ช็อตก็จะมีไฟ วี ซี Main นะครับ นะครับ โอ้โห เนี่ยแดงเถือกเลยนะครับ แล้วก็ไฟ V-Boot นะครับ ที่เจอบ่อยๆนะครับ นะครับ อาการแบบนี้ก็จะมีอยู่สองจุดนะครับ คราวนี้เราจะทำยังไงนะครับ เราก็รื้อบอร์ดก่อนนะครับ รื้อเครื่องก่อน โอเค เดี๋ยวผมรื้อเครื่องแป๊บหนึ่ง โอเค หลังจากที่ผมแกะบอร์ดออกมาแล้วนะครับ คราวนี้เราลองจะมาคำหาตัวร้อนกันดูก่อนนะครับ ง่ายๆก่อนนะครับ เริ่มจากง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือ <laughs> มันจะร้อนไหมวะ <laughs> ก็ลองสายพายมา มันน่าจะมีตัวร้อนให้เราได้ ได้เห็นนะ ใช้มือคำแบบเนี้ย แต่ผมรู้สึกว่าผมจะโดนข้างล่างละ โอ้ย เจอแล้วครับ เจอแล้ว อยู่แถวๆนี้ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราลองปิดไฟนะครับ ปิด supply ก่อน แล้วก็ลองเอาทินเนอร์นะครับ หยอดลงไปดิ ลองกดดูครับตอนนี้มันล็อกไปทั่วบอร์ดแล้วนะ ต้องระวังละ เดี๋ยวเอาก่อนเอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ ใช้มือสัมผัสเอา อุ๊ยเชี่ย ตกใจเลย <laughs> โอ้มันร้อนจริงๆครับ แถวๆนี้แหละ โอ้ยเลย คือตอนนี้ไฟมันดัน MOSFET อยู่นะครับ รู้สึกว่า MOSFET จะร้อนเลย ไฟมันดัน MOSFET ตัวนี้อยู่นะครับ เวลาที่เราจ่ายนะครับ ไฟมันจะวิ่งนะครับ ถ้า MOSFET มัน เอ่อ มันอ่อนกว่านะครับ มันก็จะโดนกระแทก นะครับไฟมันดัน MOSFET ตัวนี้อยู่นะครับ มันจะร้อนตรงนี้เลย นะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ เราจะหาตัวร้อนไม่เจอ นะครับ เราจะเป็นจะต้องกระแทกไฟลงไปบน วี ซี Main โดยตรงนะครับ เราจะไม่ จ่ายไฟมาจาก โอ้ยโทษที เดี๋ยวผม ผมจับบอร์ดผิดหรือเปล่า MOSFET ตัวนี้นะครับโทษที MOSFET ตัวนี้นะครับโทษที นะครับ คราวนี้นะครับ เวลาที่เราจ่ายไฟจากขั้วแบตนะครับ ไฟมันจะวิ่งมาจากตรงนี้ จากขั้วแบตแล้ววิ่งมาครับ แล้วมันจะกระแทกนะครับ ทำให้ MOSFET มันร้อน จริงๆแล้วมันไม่ได้ช็อตหรอกครับ ผมว่ามันไม่ช็อตหรอกนะครับ ครับ ให้เพื่อนๆย้ายมานะครับ จ่ายไฟบน วี ซี Main ตรงนี้แทน นะครับ ก็คือตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วลองคำหาดู โอเค เดี๋ยวผมจะลอง จ่ายไฟเข้าไปตรงนี้ดูนะครับ โดยการอาจจะจ้ำไปตำแหน่งตรงนี้ก็ได้นะครับ นะครับ จ่ายไฟไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ กระแทกไฟดู หาสายไฟสักเส้นหนึ่งก็ได้ครับ ง่ายๆ หาสายไฟสักเส้น ไม่ต้องเส้นใหญ่มากนะ เส้นธรรมดาธรรมดาก็ได้ เดี๋ยวมันจะบัตรคีย์ไม่ค่อยติด เอาไปทั้งหมดเนี่ย ตะกั่วไม่ดีเลย โอ้ตะกั่วไม่ดีเลยใช่ไหม ตะครู่นะครับ โอเคนะครับไม่เอาลวดละ <laughs> เอาสายจิ้มเลยดีกว่าง่ายดี นะครับ ผมเจอตัวร้อนแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ บริเวณตรงใกล้ๆเม็ด โอเค นะครับเจอตัวร้อนที่บริเวณตรงนี้นะครับ เม็ดตัวนี้ นะครับ นะครับเม็ดนี้นะครับ ซี เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เนาะ ครับเดี๋ยวผมจะเอามันออกดูนะครับ มัน มันช็อตเลยนะครับมันไหม้เลยครับตัวนี้ ใช้แรงก็ได้อะไรก็ได้นะครับตัวนี้ไม่น่าจะออกยาก โอเค อ่ะคราวนี้ไปดู supply กันใหม่นะยังช็อตอยู่ไหม อ่ะ โอเคนะครับไม่ช็อตละ ไม่ช็อตละนะครับผมเอาออกก็ไม่ช็อตละเดี๋ยวลองกด on เครื่องดูซิ เครื่องโดนน้ำมาก็ต้องล้างเครื่อง สักรอบก่อนส่งกลับก็ดีนะครับเพราะบางทีมัน มีคราบน้ำอยู่เนี่ย โอเค ผมเอา ต้องล้างให้หมดเลยเพราะมันโดนน้ำมานะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจ่าย supply ลงไปใหม่ แล้วก็จะลองกด on เครื่อง Logic ศูนย์นะครับตำแหน่ง Switch on ก็น่าจะเป็นลาย ลายนี้ โอเคไม่ผิดนะครับช็อตลงกาวดูนะครับแล้วก็ดูว่าเครื่องติดไม่ติดนะครับ ดูที่ supply นะครับ โอเคนะครับ logic ศูนย์ครับ ก็เอาแหนบไปคีบนะครับถ้าเรียนมาแล้วก็น่าจะทำ เข้าใจอยู่เนาะ โอเค supply ดีดมาที่ศูนย์จุดโอเค ศูนย์จุดเจ็ด หนึ่งแล้วครับศูนย์จุดหนึ่งละสอง นะครับถอยขึ้นนะครับมันจะดีดเป็นจังหวะนะครับสาม โอเคนะครับเครื่องน่าจะติดแล้วแหละ ไปเราไปใส่จอดูครับ เดี๋ยวขอดูตรง ขั้วกล้องหน่อย มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า โอเค ไม่มีปัญหา ก็ น่า น่าจะติดนะ นะครับ แต่ว่าระบบเป็นยังไงก็เดี๋ยว ค่อยมาดูกันอีกทีนะ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตรู้สึกว่าจะติดอะไรอยู่ แผ่ โอเค อ่า ทางใส่สวิตช์ออนนะครับ ใส่แพร แพรชาร์จนะ สัญญาณไว้ก่อน สัญญาณไว้ก่อน ขอติดก่อน ขอดูหน้าโฮมหน่อยสิ โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้ให้ฟังละเอียดอีกนิดนึง โอเค แล้วกด เห็นไหม โอเค แบตน่าจะหมด อ้าว ติดละ ชาร์จแบตสิ โอเค ติดแล้วนะครับ โอเค แบตชาร์จ หนึ่งจุดศูนย์ โอเค ครับชาร์จเข้า โอเคนะครับ ก็ติด คราวนี้ผมจะมาสรุปเพื่อนๆหลักการให้เพื่อนๆฟังนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจ อะไรที่ชัดเจนมากขึ้น สมมติว่าเราเจออาการแบบนี้นะครับเวลาที่เรากระแทกไฟลงไปแล้ว MOSFET มันดันนะครับ ไฟดัน MOSFET นะครับ นะครับ ถ้าเราเอามิเตอร์วัดนะครับนะครับ นะ V แบตก็ช็อตนะครับ V main ก็ช็อต นะครับ เวลาที่เพื่อนๆกระแทกไฟผ่าน ขั้ว เนี่ยนะครับ มันจะไปดัน MOSFET นะครับ ไฟมันจะวิ่งจากเนี้ยนะครับเนี่ย วิ่งจากเนี้ยนะครับ ข้ามไป MOSFET ตัวนี้มันจะดันนะครับ เราจะร้อนนะครับ ความจริงแล้วนะครับ มันอาจจะต้อง เอ่อลองยกขึ้นนะครับ แต่ให้เพื่อนๆลองกระแทกไฟลงไปบน วี ซี main ก่อน นะครับ เราจะไม่กระแทกไฟจากตำแหน่งตรงนี้ขั้วแบตนะครับ แต่เราจะกระแทกที่อะไรครับ วี ซี main ตรงไหนก็ได้นะครับ นะครับ ดูก่อนกระแทกได้ครับนะครับ นะครับ ถ้ามันดัน MOSFET จนร้อนอีกก็เอา MOSFET ออกไปเลย นะครับ แต่ถ้ามันไปเจอตัวที่หนักนะครับ หรือตัวที่ช็อตลงกาวจริงๆนะครับ อย่างเช่นตัวที่เมสซีที่ผมเจอตัวเนี้ย นะครับ มันจะวิ่งมาที่เมสซีตัวนี้มากกว่า นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยก MOSFET ขึ้นเลย นะครับ คุณก็จะเจอจุดอาการเมสซี capacitor ช็อตลงกาวนะครับทำให้ไฟ วี ซี main นะครับไหลลงกาวไม่สามารถจะเปิด on เครื่องได้นะครับ ครับ แต่ถ้ากระแทกลงมาแล้วมันร้อน MOSFET นะครับ คุณก็เอา MOSFET ออกนะ ดีเรียกไม่ได้นะครับ ต้องยกออกแล้วกระแทกใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้แหละน่าจะเจอตัวที่ช็อตละนะครับ แต่ของผมก็ เทคนิคของผมคือลองกระแทกไปบน วี ซี main ก่อนนะครับ ก็จะเจอตัวนี้นะครับ ก็ออกแล้วก็เปิดเครื่องติดขึ้นมาได้เป็นปกติ มีอาการหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ อาการที่เจออีกการหนึ่งตอนที่มาละนะครับ ดูดีนะครับ นะครับ เวลาที่ ยังไม่ผ่านนะครับ ยังยังไม่ผ่านดีนะครับ นะครับเวลาที่เราเสียบชาร์จนะครับ ดูนะครับผมยังไม่เสียบ นะครับยังไม่เสียบนะ นะครับ แล้วผมก็เสียบ นะครับ มันจะชาร์จ แค่ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเก้า ครับจังหวะที่ผม sleep mode นะครับ หน้าจอดับ นะครับเห็นไหมตกศูนย์ พอเปิดนะครับนะครับ จะขึ้นชาร์จ แล้วกดตก ศูนย์นะครับ อาการนี้คือเวลาที่ sleep mode จะชาร์จไม่เข้านะครับ ก็มีจุดเสียอีกแล้ว นะครับเราไปแก้กันต่ออีกแล้วครับ ไม่จบนะครับงานนี้ปิด job ไม่ได้นะครับ ก็คือเจออาการนะครับ sleep mode ไม่ชาร์จนะครับ sleep mode ไม่ชาร์จ โอเค เดี๋ยวเรา ลองถอดประกอบดูอีกสักรอบหนึ่งนะ ขอเราประกอบดีๆสักรอบหนึ่งนะครับเราประกอบดีๆดูก่อนนะครับ แอมขึ้นแค่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดเก้า ละ หนึ่งจุดแปด ละ นะครับ เดี๋ยวลองกด sleep mode ดูนะครับว่ามันจะนะครับ มันจะลงไหม โอเค ไม่ลง แสดงว่าขั้วแบตไม่แน่น นะครับ เมื่อกี้ผมลองปลดขั้วแบตแล้วใส่ใหม่ดูนะครับ ลงไหม เอาลงครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ไม่ชาร์จละ เห็นไหมครับ เห็นไหม นะครับ แต่ผมลองกดขั้วแบตแน่นๆดิ มันต้องไม่ตกศูนย์นะครับ โอเค เป็นที่ขั้วแบตนะครับ อาการแบบนี้นะครับ ก็ขั้วแบตก็ไม่สวยนะครับ เห็นไหม ตอนนี้หน้าจอมืดอยู่แล้วนะครับ แล้วผมจะกด ปั๊บ นะครับ เห็นไหม ชาร์จแล้ว นะครับ กด sleep mode ครับ ก็ยังชาร์จอยู่ไม่ตกแล้วนะครับ นะครับ เนื่องจากมือผมอะนะครับ เอาไปกด ขั้วแบตอยู่ ให้มันแน่น นะครับ โอเค โอเค นะครับ เดี๋ยวลองระบบอื่นดู ตอนนี้มีรหัสหน้าจออยู่ทำอะไรไม่ได้ นะครับ เป็นที่ขั้วกลางนะครับ นะครับ มันไม่แน่นพอ ครับ มันต้องใช้แรงกดนะครับ เนี่ยนะครับ มันทำให้ จังหวะ sleep mode นะครับ นะครับ ถ้าขั้วกลางจะมีปัญหา จังหวะ sleep mode ก็จะตกลงศูนย์ได้นะครับ อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปโยนให้ ไฮด้านะครับ เอ้ย เดสตาร์ โทษที ยังยังชื่อเดสตาร์อยู่นะครับ อย่าไปโยนให้ไทกรีด นะครับ ลองกดขั้วแบตดีๆก่อนนะครับ นะครับ เพราะว่าขั้วแบตตัวนี้มันเป็น แบตสวิตช์นะครับ นะครับ ที่จะ control นะครับ MOSFET ตัวนี้นะครับ นะครับ แหม เห็นไหมครับ และตัวนี้จะ control ระบบชาร์จ ตรวจสอบระบบชาร์จอีกทีหนึ่ง นะครับ มันก็อะไรครับ ถ้าขั้วถึงมันหายนะครับ ระบบ ซี พี ยู ก็จะสั่งตัด นะครับ การชาร์จให้ลงไปเมื่อมีขา set mode นั่นเอง โอเคนะครับ ก็น่าจะได้ละนะครับ เดี๋ยวขอทดสอบระบบอย่างอื่นด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบระบบดู ก็ อาการที่เอาคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะครับ ก็คือแก้เปิดไม่ติดก่อนนะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางนะครับ ในการ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ในการที่เราซ่อมจุดไหนเป็นจุดไหน หลังจากที่เราเรียนระบบวงจร เต็มรูปแบบไปแล้วนะครับ ในเรื่องของ ระบบการทำงานต่างๆนะครับ ตั้งแต่เปิดติดระบบภาพระบบเสียงระบบแล้วนะครับ ก็จะใช้วิชาที่เรียนนะครับ มาวิเคราะห์ตรงจุดนี้กัน ด้วยแบบฝึกหัดแบบนี้ ด้วยหน้างานแบบนี้ นะครับ แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอติดตามไปเรื่อยๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความรู้นะครับ แนวทางนะครับ จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องอาจารย์เจี๊ยบโมบายทีมครับวิทยากรสอนซ่อม มือถือนะครับนะครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ